ทดสอบเสียง clean แอมจิ๋วมินิ Kazuki รุ่นมินิครับ กับ Marshall MS2 ครับ เสียง clean โทนอยู่ตรงกลางครับ นี่ปิกอัพตัวหลังครับ เสียง clean แต่ว่ามันจะเหมือนแบบติด overdrive นิดหน่อย มันจะมี drive เหมือนลำโพงแบบกระพือหน่อยครับ ลองแบบเบาลงหน่อย เหมือนต้องเบา volume ที่กีตาร์ลงช่วยครับ มันจะได้ clean ขึ้นครับ หมุนไปประมาณครึ่งหนึ่งของ volume กีตาร์นะครับ เราก็เร่งที่ตู้แอมป์ชดเชย ก็จะได้ clean ขึ้นมาครับ ไปปิกอัพตัวหน้าครับ บ่าย3 โมงของ volume ครับ ปิกอัพตัวกลางครับ ยิ่งเร่งที่กีตาร์เยอะมันจะยิ่งเหมือนมี overdrive เหมือนมีดอกลำโพงจะแตกนิดๆหน่อยครับ ต้อง balance ที่กีตาร์ให้ดีนะครับ อันนี้ประมาณ3/10ของ volume กีตาร์ครับ ต่อไปเป็น Marshall ms2 นะครับ ปิดเครื่องก่อน เป็นเสียงคลีน ปรับที่ตู้ไว้สัก ครึ่งหนึ่งครับ เสียงคลีนโทนอยู่ตรงกลาง อันนี้เปิดที่กีตาร์สุดนะครับ ก็จะไม่แตกเหมือนคาซุกิ นี่ปิกอัพตัวหลังครับ ปิกอัพตัวหน้าครับ ต่อไปเร่งความดังสัก บ่าย 3 โมงครับ โทนตรงกลางนะครับ มีอาการ สั่น ของดอกลำโพงนิดหน่อย ไปปิกอัพตัวหน้าครับ ต่อไปโทน หมุนทางซ้ายสุดครับ โทนตรงกลางครับ ไปโทนขวาสุดครับ นี้ลองทดสอบเบาวอลลุ่มที่กีตาร์นะครับ เผื่อจะลดอาการแตกลงนิดหน่อยครับ ประมาณ 5 เต็ม 10 ครับ เหมือนความดังเขาจะดังน้อยกว่าคาซุกิ อยู่นิดหน่อยครับ นี่ดังสุดของ Marshall นะครับ ปิกอัพตัวหน้า volume ที่กีตาร์ครึ่งเดียวครับ volume เต็มครับ มีอาการแตกครับ สัก 8 เต็ม 10 ปิกอัพตัวหน้าครับ หมุนซ้ายสุดครับ ขวาสุดของปุ่มโทนครับ เปิด volume ที่กีตาร์สุดครับ volume ครึ่งเดียวครับ Volume ที่กีตาร์สุดปิกอัพตัวหลัง volume ที่ Marshall เปิดสุดนะครับ โทนขวาสุด อยากให้มันใสขึ้นเราก็ เบาเสียงที่ volume กีตาร์ลงนิดหน่อยครับ ลดอาการแตกครับ ปิกอัพตัวกลางครับ ไปเทียบกับเสียงคลีน ของ Kazuki แบบ เปิดแรงสุดของเสียงคลีนนะครับ ปึ๊บ แรงสุดของเสียงคลีน